ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านมื้อนี้ก็กลับมาพบกับพ่อกับช่องทองพูนพารวยอีกคือเก่าเนาะครับเนาะมื้อนี้บ่าวต้องพูนก็สิพาท่านผู้ชมไปติดตามความฝันกับคุณพ่อมนเนาะครับเนาะคุณพ่อมนเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีเพิ่นว่าฝันว่าหลานมาบอกเลขสามตัวจะๆเลยท่านผู้ชมบ่าวต้องพูนก็บ่พลาดเนาะสิได้พาท่านผู้ชมไปติดตามความฝันของคุณพ่อมนเนาะครับเนาะไปครับไปติดตามความฝันของคุณพ่อมนนํกันครับผมไปครับ
ครับสวัสดีครับคุณพ่อมุ่นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อมวลสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ครับผม
ครับ
สาธุ
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะพ่อมน
สวั
ะ
เออ
สดีค่ะ
ครับผมเนาะ
สวัสดี
พ่อมนสวัสดีค่ะ
เออ
สุดยอดแห้งเนาะครับคุณพ่อเนาะงวดนี้เนาะ
เออ
ฝันเด็ดแห้งบ่ครับ
โอ้ยคักนะ
คักว่าซั่นครับท่านผู้ชม
พัน พันว่าเขาบอกเป็นตัว
เขามาบอกเป็นตัวเลยโอ้เป็นคนหรือเป็นผีครับมาบอกนี่
เป็นคน
เป็นคนยังมีชีวิตอยู่บ่ครับ
อืมเป็นคนยังมีชีวิตอยู่
อืมครับโอ้จะๆเลยสองตัวหรือสามตัวครับคุณพ่อ
สามตัว
สามตัวครับ FC เนาะเว้าสู่ฟังหน่อยครับคุณพ่อเป็นแนวไหนครับ
พันว่าเขาเมื่อในบ้าน
ครับกลับไปในบ้าน
เออเขาไปในบ้าน
ครับผม
เขาไปในบ้านบ้านนี้ ไปเบิ่งผู้รุ่ง
ครับ
ผู้รุ่งว่าสำบาย
โอ้คนป่วยไปเยี่ยมคนป่วย
เออ
ครับผม
อย่างคนป่วย
ครับ
ไปก็ได้บ้านก็เห็นอืมผลเพิ่นมาทางทั้งทั้งในบ้านนะ
เห็นผล
เออ
อิหยังครับผลหยังครับนี่
มา คนนั่นล่ะซื้อผล
โอ้เห็นคนซื้อผลโอ
เออหลานนั่น้ล่ะ
โอ้หลานครับ
เอ
หลานค่ะหลาน
โอ้เห็น
อ
หลาน
หลานครับ FC เนาะ
มาตั้งแต่ในบ้าน
ครับ
ได้ถามมา ไป ไปยังน่ะถามหลานนะ
ครับ ครับผม
ไปยังน่ะว่าซั่นมาเบิ่งอาว
มาเยี่ยมเอาคือกัน
อาวเออมาเยี่ยมอาว
ครับ
อาวบ่สำบาย
ครับ
มาเยี่ยมได้ยินข่าวว่าเพิ่นบ่สำบาย
ครับ
ก็เลยมาเยี่ยมมานี้ เพิ่นก็ได้อั่นบอกให้ซื้อเลข
อืมเพิ่นบอกให้ซื้อเลข
เออ ผู้ร้านน่ะ
ผู้หลานนั่นน่ะ
เออ บอกให้ซื้อเลข
ครับ เพิ่นเอาเลขมาแต่ไสล่ะผู้หลานน่ะครับ บอกจังมาบอกให้ซื้อ
ก็บ่จักนำเพิ่นแหล้วเพิ่นก็ได้ว่า
บ่รู้คือกัน
เจ้าซื้อเลขอยู่บ่คุมื้อนี้
ครับ
อั่นอาวอาวมุ่นเพิ่นว่า
ครับผม
โอ้ยก็ซื้อนั่นแหละ
ครับ
ซื้อตัวใดอะซื้อ ตัวใดก็สิบอกดอกเพิ่นว่า
ครับ เพิ่นจดให้บ่
ทาง บ่แล้วเพิ่นบอก
บอกเลยครับ
เออเพิ่นบอก
ครับผม
เออ
บอกเลยครับคุณพ่อ
ซื้อซื้อเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ
ซื้อเด้ออาวเพิ่นว่า
ครับ
ฮ้วยซื้อซื้อนั่นแหล้วคันบอก
ครับ
เพิ่นก็เลยว่าซื้อเอาที่ใด785
785เป็นบ้าอย่างอื่นเป็นอะไรเนาะครับ อัน
ว่า
เลข785นี่เคยออกมาแล้วตั้งแต่2-3ปีที่แล้วคุณพ่อ
อันนั้นน่ะมันสิกลับมาออกอีกหยังวะ
785ที่บ่ครับ
เจ็ดแปดห้า
ครับ
บ้านทั้งพ่อใหญ่แว่นนั่นเฮาก็จักได้คือกันว่า
พ่อใหญ่แว่นมาแต่ไสอีกครับบาดนี้
ห่วยพ่อใหญ่แว่นเพิ่นก็มาเบิ่งพ่อลุงคือกัน
มาเยี่ยม โอ้เบิ่งพ่อลุงคือกัน
เออ
พ่อใหญ่แว่น
เฮาก็จักได้คือกันเพิ่นว่า
ครับ
อืมแต่ว่าเราบ่เคยบอกจักเที่ย
พ่อใหญ่แว่นนี่บ่
เออพ่อใหญ่แว่นเพิ่นก็ได้ว่าห่วยเลขเฮานั่นบ่หลายตัวดอกสองตัวเพิ่นว่า
อืมเป็นเลขลางเนาะ
อืมตัวใดเพิ่น
ครับ
ก็ได้ว่าห่วยเจ็ดเก้าโดยเพิ่นว่า
79
อา
อืม ครับ โอ้ แน่นอนแน่นอน
เลขเฮาสองตัว
ครับผม
เจ็ดเก้า
79 ครับ
แม่นอีแม่นอีหลีบ่น่ะห่วยแม่นเพิ่นน่ะเพิ่นคุยกันกับหลานกับเพิ่นนะ
ครับ กับคนซื้อผลน่ะเนาะ
อืมเอาเบิ่งเพิ่นเพิ่นได้ว่า
อัน
เอาเบิ่งอันนั้นเจ้าสองตัวข้อยสามตัว
ครับ
ไผสิแม่นกว่ากันเพิ่นน่ะ
ครับ
เพิ่นว่านะคุยกัน
อืม ครับผม
บ้านนี้ก็ได้หูเมียนะบ้าน
ครับ
หูเมียหูเมียก็มานอนหลับไปอีกบาด
ครับ
เออมันสิแจ้งนะ
ครับ
หูเมียมามันตีสี่ครับ
ตีสี่
เออ ก็ได้มานอนหลับไปอีกบานนี้อีผลก็มาขี่มอเตอร์ไซค์เขามาตะผุนตะทางในบ้าน
ฝันอีกบ่ครับนี่
เออ ฝันต่อเลย
โอ้ ฝันสองเทื่อเลยในคืนเดียว
เอออืม
ว่าแนวคนมักฝันเนาะครับ FC
มาฮอดเรือนบาดนี้มาฮอดเรือนมาฮอดเรือนน่ะเอิ้นใส่อ้าวอ้าว
ครับ ครับ
อ้าวคือเสียงอีผลวะจั่งนี้แหมวะ
อืม
ก็เลยอั่นไขประตูออกมาส่องไปหาไหนอีผลห่วยมาบอกอีกนะว่าย้านบ่ซื้อว่าซั่น
ครับ ครับ
เพิ่นว่านะ
คนซื้อผลนั่นล่ะ
เออ
ครับ
ย้านบ่ซื้อว่าซั่นย้านลืมเพิ่นว่า
ย้านลืม โอ้
อืม
ตัวไหนล่ะมาบอกตัวเก่าหรือตัวใหม่ล่ะครับ คุณพ่อ
โต๊ะเก่านั้น785ติ
785
เออ
โอ้ แสดงว่ามาย้ำอีกเนาะครับเนาะ
เออมาย้ำอีก
อืม
ในคืนเดียวสองเที่ย
ในคืนเดียวฝันสองเทื่อเลยตีสี่
เออ
อืม แน่นอน
หูเมียมาตีสี่
ครับจ๊ะๆเลยบ่นี่
บ่เคยฝันจั่งซี้จักเที่ยเดะ
ครับ อืม น่าสนใจเนาะ FC น่าสนใจครับกับพ่อมน
คืนเดียว
สองเทื่อ
อั่นสองสอง
บาดนี้ทะเบียนรถมอไซค์ที่ขับมาล่ะครับ บาดนี้พ่อมนครับ
บ่จักนำเพิ่นแหล้วทาง
บ่เห็น
อือบ่รู้
อืมครับ
มันมาจอดมันก็ยุ่ม
คุณผู้ชมที่
อืม
ข้างหลังพี่ครับ FC เนาะบ่เห็นดอกอยู่ข้างหลัง <laughs> นะครับ เนาะก็ตัวเลขก็ได้มาแล้ว แต่ที่สำคัญนี่บ้านเลขที่ บ้านเลขที่เด้ครับ บ้านเลขที่นี่เป็นตัวใดครับ ของพ่อมน
มันจั่งซี้เลยนะ
บ้านเลขที่หลังนี่ล่ะครับ
หกเจ็ด
ตัวใดครับโอ้นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้วครับ
เนาะ
หกเจ็ดทับหนึ่ง
หกหกเจ็ดทับหนึ่ง อืมครับครับครับเนาะครับ FC เนาะบ้านเลขที่หกเจ็ดทับหนึ่งด้วยครับ FC
ผมนี่คือเลขบ้านเลขที่ของคุณพ่อมนเนาะครับเนาะก็อย่าลืมเอาไปลองเสี่ยงโชคเบิ่งเนาะครับเนาะอาจจะเข้าบ้านเลขที่ก็ได้ครับผม
ทั้งคุณล่ะครับ เห็นล่ะแล้วขยายให้ FC มาก่อนเพราะว่าเพิ่นนำมาฮอดที่นั่นนะ
เออ
อาจสิมาบ้านเลขที่ก็ได้เนาะครับเนาะเพิ่นไหนๆๆโอ้เพิ่นน่ะหกเจ็ดทับหนึ่งหกเจ็ดทับหนึ่งครับบาดนี้
นี่ค่ะบ้านเลขที่
มาบอกแล้วก็หายเลยบ่ครับบาดนี้
มันเพิ่นก็ว่าอั่นเมื่อก่อนเด้ออันอย่าลืมเด้อโทรบอกนั่นเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นก็เมื่อบัด
อายุหลานล่ะครับจักปีบาดนี้
บ่บ่บ่จักแหล้ว
บ่จักคือกัน
บ่จักแหล้ว
พ่อใหญ่แว่นปรากฏตัวมาหาบ่ล่ะครับบาดนี้
ก็อยู่นำกันนั่นแหละอยู่ในบ้าน
บ่เพิ่นได้ขี่รถมอไซค์มานำบ่
บ่บ่บ่ได้มา
โอ้บ่ได้มา
บอกแต่อยู่ในบ้าน
บอกแต่อยู่ในบ้านเนาะครับเนาะอืมครับ
เออ แค่เดียว
มีหยังอีกครับ คุณพ่อบาดนี้สิเว้าสู่ FC ฟัง
บ่มีแหล้วก็เท่านี้ล่ะ
เท่านี้เนาะครับเนาะ
เออ เท่านี้ล่ะ
โอ้ยขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนาะคุณพ่อเพิ่น
เท่านี้ล่ะ
มาบอกเพิ่นบ่เคยมาหาจักเทื่อ
บ่
ครับผมโอ้ครับผม
ก็บ่เคยฝันบ่บอกจั่งซี้จักเที่ย
ครับผมโอ้ยก็กราบขอบพระคุณคุณพ่อมุ่นหลายๆครับ ที่ให้แนวทางดีๆ FC เนาะครับเนาะงวดวันที่ 16 นี่ครับ วันที่ 16 สิงหาคม พศ 2566 ครับ ขอให้มีโชคใหญ่ครับพ่อมุ่นครับกราบขอบพระคุณครับคุณพ่อมุ่นสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ คุณพ่อหมูค่ะ
ครับสวัสดีครั
ขอบคุณ
บครับผมหลังจากได้ฟังความฝันของคุณพ่อมนเนาะครับเนาะบ้านนี้เราต้องพูดกะจะได้มาสรุปตัวเลขให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะว่าตัวเลขของคุณพ่อมนนี่มีตัวใดแน่ตัวเลขของคุณพ่อมนเนาะครับเนาะเป็นเจ็ดแปดห้าครับเจ็ดแปดห้าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าครับแล้วก็หกเจ็ดหนึ่งครับหกเจ็ดหนึ่งสองตัวเพิ่นก็มีหกเจ็ดครับหกเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเนาะครับเนาะงวดวันที่16สิงหาคม2566เนาะครับเนาะกะอย่าลืมเนาะครับเนาะอย่าลืมเอาไปลอง ซื้อลอตเตอรี่ลองตัดเหรียญเบิงอาจจะได้โชคใหญ่กับคุณพ่อมนเนาะครับเนาะเพราะว่าเลขเพิ่นฝันดีเพิ่นว่าฝันว่ามีคนมาบอกหอดเฮือนเพิ่นว่าเนาะครับเนาะก็อย่าลืม ก็อย่าลืมเด้อท่านผู้ชมอาจจะได้โชคใหญ่กับคุณพ่อมนก็ได้บ่แน่เนาะครับเนาะคลิปนี้บ่าวตะพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะคลิปหน้าพอกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต้องพูนหาคลิปดีๆหาตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมเนาะครับเนาะขอบคุณครับ